ดาราสนับสนุนชายดีเด่น มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ
ถากูลการทิพย์จากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ทองเอนเตอร์เทนเมนต์สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม สันติสุขคงสิริจากละครเรื่องขมิ้นกับปูน พอดีคำเอนเตอร์เทนเมนต์สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
รักกัน แม่บีบคั้นพ่อ หาทางแก้เจ็บใจพ่อ
โอลิเวอร์บีเวอร์จากละครเรื่องขุนกระทิงนายบีเวอร์ฟิล์มสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
เราคงได้เจอกันเร็วๆนี้แน่ๆอ๋อ ผู้กองช่วยหมดเลย เพื่อเราจะได้มีโอกาสพบกัน
นิรุตศิริจันยาจากละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์พร้อมมิตรฟิล์มสตูดิโอสถานีโทรทัศน์เวิร์คพอยต์วินัย ไกรบุตรจากละครเรื่อง The Angel นางฟ้าล่าผีสองโมโนบอร์ดคาสต์สถานีโทรทัศน์โมโนยี่สิบเก้า
เชื่อกูได้เลย
ขอเสียงปรบมือให้ผู้เข้าชิงทุกท่านก่อนครับ แล้วก็เรียนเชิญน้องเบนประกาศรางวัลได้เลยนะครับเรียนเชิญฮะ
ค่ะ รางวัลดาราสนับสนุนชายดีเด่นได้แก่ คุณวินัย ไกรบุตรค่ะ จากละครเรื่อง The Angel นางฟ้าล่าผีสองโมโนบอร์ดคาสต์สถานีโทรทัศน์โมโน ยี่สิบเก้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
พาตัวเล็กมาด้วย
อ๋อกำลังใจสำคัญของคุณพ่อนะคะ
ตัวเล็กอายนะฮะ เชิญรับรางวัลครับ นี่ เชิญคุณวินัยฮะ
เชิญเลยค่ะ
หนักนะโดนนะ ครับ ก็ขอบคุณโมโนทวีนาย นะครับทีมงานนักแสดงทุกคน ตั้งใจทำกันมากผู้กำกับด้วยครับ ก็จริงๆไม่เคยไม่เคยได้รับรางวัลกับเขาเลยนะกี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าปี อยู่วงการบันเทิง นะครับก็ขอบคุณคณะกรรมการ ที่ให้รางวัลมา เป็นกำลังใจนะวันนี้ รู้สึก ไม่เหมือนได้รางวัลนะสั่น เพราะว่าคนอื่นก็รับบ่อยนานๆรับที ก็ขอบคุณกำลังใจ แฟนคลับ ประชาชนที่ดูทั้งประเทศเลยสำคัญมากนะครับแล้วก็ครอบครัว ครอบครัวไกรบุตร ที่กระบี่แล้วก็ที่นี่ แล้วก็เพื่อนร่วมงาน ที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันตลอดนะครับ ก็คิดว่ารางวัลนี้ อาจจะเป็นรางวัลสุดท้ายสำหรับผม หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ ขอเป็น รางวัล ให้ ตัวเองได้มีความพยายาม ในการแสดงมากขึ้นกว่าเดิม นะครับขอขอให้ขอให้สิ่งนี้ อยู่กับกับผมแล้วก็จะทำทำให้สิ่งที่การแสดง ในวันนี้ ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ ตัวเล็กไม่หันหน้ามาหน่อยลูก
ให้ยนโฉมความหล่อหน่อยนะคะ
นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องเบนเรดิยานันท์ด้วยนะครับที่ประกาศรางวัลนะฮะ